MadamPam ขาช่วยพี่ด้วยค่ะพี่หัวพี่บอกว่าพี่ดูแก่ทำอย่างไรก็ดูไม่เด็กยิ่งอยู่ยิ่งแก่แก่ง่ายตายยากMadamPam ขาช่วยพี่หน่อยได้ไหมคะพี่ก็อยากจะแต่งหน้าเด็กๆนะคะพี่คะพี่ขอร้องขนาดนี้เนี่ยหนูยังเอาตัวเองไม่รอดเลยแล้วพี่มาขอร้องอยู่อย่างนี้ทุกวันนี้มีแต่คนเม้นว่าแก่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 โหเอาเป็นว่าวันนี้เราก็ตามใจคุณพี่นิดนึงละกันแต่งหน้าอย่างไรให้ดูเด็กนะคะด้วยทริคต่างๆที่เราจะสามารถดูเด็กได้อำพรางได้ลดอายุสักสิบปีอะไรประมาณนี้ละกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยMadamPam จะแต่งอย่างไรให้มันดูเด็กลงนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาบอกเทคนิคความเด็กดูใสดูเด็กดูดีอะค่ะอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งหลายคนเนี่ยมองข้ามความปกปิดของผิวไปเพราะมัวแต่เน้นแต่ว่าอยากดูใสดู soft ดูเนียนดูสวยดูไม่แก่ดูแบบน่ารักน่ารักดูแบบใสๆเวอร์ใส ใสชิบหายใสหัวไปเลยค่ะเพราะว่าหลายคนเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดว่าทาแป้งหนาเนี่ยมันจะดูแก่นะคะซึ่งบางทีเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าอย่างนั้นเนี่ยถูกแต่จริงๆมันคือผิดนะคะผิวเด็กเนี่ยคือผิวที่เนียนละเอียดไม่มีปัญหารูขุมขนและรอยฝ้ากระด่างดำดังนั้นเรามาเรียนรู้กันในวันนี้ดีกว่านะคะว่าแต่งอย่างไรให้ดูเด็กลงนะคะอาติดสติกเกอร์ตาสองชั้นนี่ก็ช่วยให้หน้าดูเด็กลงเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าอะไรคะสติกเกอร์ตาสองชั้นช่วยให้ตาเรายกกระชับและดูเป๊ะขึ้นค่ะ คุณลูกค้าคุณลูกค้าหนึ่งขายของค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทซื้อไหนคะซื้อกับMadamPam เนี่ยราคาติดทนติดนานติดแน่นติดบุญทนเวอร์เวอร์สำหรับคนที่หนังตาหนาๆนะคะ อ่าและหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้ Youthful Skin นะคะซีรั่มโกคาเวียของอาจารย์ฟูค่ะฟุกี้บิวตี้ทาบำรุงไปก่อนนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาริ้วรอยชัดเจนหรือหน้าเราเนี่ยไม่ถึงโบท็อกนะคะก็ใช้ซีรั่มของอาจารย์ฟูกไปได้นะคะMadamPam คะหาซื้อที่ไหนคะ search Google เลยค่ะแล้วพิมพ์คำว่าอาจารย์ฟูกนะคะหรือใน Facebook ก็ได้ไปตามหากันดูนะคะเพราะว่ารู้สึกตึงผิวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้พร้อมกระชับนะคะก็ลองไปตามหากันดูแล้วกันหลายคนบอกว่าMadamPam คะทำไมไม่เอามาขายล่ะคะที่ขายขายไม่ค่อยจะซื้อกันหรอกที่อย่างนี้เลยอยากกันจังอยากคันกันจริงๆMadamPam คะทำไมไม่เอามาขายล่ะคะไปหาซื้อกันเองค่ะเอามาเก็บสต็อกไว้ถามขายได้ไหมอืมไอของที่มีเนี่ยก็ไม่ซื้อไอของที่ไม่ได้ขายเนี่ยก็อยากจะซื้อกันจังเลย อ่ะเอาละค่ะและต่อจากนั้นนะคะเราจะมาใช้รองพื้นเพื่อปกปิดอ่ะเราสังเกตได้เลยนะคะว่าสาวๆที่อายุมากขึ้นผิวหนึ่งมีริ้วรอยรอยกระรอยฝ้ารอยสิวรอยด่างดำอะไรก็แล้วแต่หรือเมลานินเม็ดสีผิวไม่ผลัดเซลล์ผิวเหมือนกับตอนเราเด็กๆดังนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้รองพื้นบางคนดัดจริตบอกว่าไม่ใช้ค่ะรองพื้นเยอะเกินไปมันทำให้ดูด่าดูแก่ ก็แก่อยู่อย่างนั้นแหละ <laughs> ไม่รอดนะคะ ดังนั้นก็ลองดู เอาเป็นว่าถ้าใช้รองพื้นเนี่ยก็อาจจะใช้เฉพาะจุดก็ได้ถ้ากลัวหน้าเหี่ยวนะคะ ไม่ควรเน้นบริเวณหางตาร่องแก้มนะคะ แต่มันเน้นตรงช่วงที่ปกปิดนะคะ ตรงที่สีผิวไม่สม่ำเสมอนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ MadamPam ก็สีผิวไม่สม่ำเสมอแล้วเช่นกันค่ะอ่ะเรามาใช้จีโน่ไมเคล ลืมไปเบอร์สองหมดแล้ว ทิ้งค่ะ <laughs> และหลังจากนั้นค่ะเรามาดูเลน่ากันดีกว่า กับตัว บี เซ เนียนสองตัวนี้เนี่ยคุณลักษณะคือปกปิดและทำให้ผิวดูใสดูสวยอันนี้เนี่ยเรามาใช้อันไหนดีล่ะ ใช้สองข้างเลยละกันอ่ะเนียนดีเซเนี่ยเราก็จะบอกว่าเนื้อมันจะหนากว่านิดนึง ซึ่งถามว่าถ้าใช้กับแป้งเนี่ยมันก็จะโอเคนะคะเอาดูนะคะ จริงๆเนี่ยแพมใช้เบอร์สามหรือเบอร์สองก็ได้นะคะอ่ะก่อนอื่นเนี่ยเราต้องปิดรอยแดงๆด้วยนะคะ บางทีเนี่ยแดงจากบีบสิวหรือว่านอนตะแคงหรือว่าโดนผัวนั่งทับหัวมาก็ไม่รู้นะคะ เราจะต้องกลบรอยคล้ำค่ะ แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยดูเนียนใสที่สุดนะคะ วันนี้ใช้นิ้วค่ะ เพราะว่าอะไรคะอ๋อยังไม่ได้หาพับค่ะอ๋อพับอยู่นี่ นะคะอ่ะใครที่ขี้เหนียวบอกว่ารองพื้นหมดเร็วก็ใช้มือเนี่ยราคาลูบไปค่ะทำไมไม่ใช้อย่างอื่นล่ะคะอ๋อใช้ตีนไม่ถนัดค่ะโอเคนะคะอ่ะกดไปอย่างนี้นะคะทริคคือการกดนะคะทำให้หน้าเราเนี่ยสวยแล้วก็ดูเสียขึ้นอ่ะดูอ่ะการปกปิดทำให้หน้าสีผิวสม่ำเสมอเนี่ยเราจะดูเด็กลงเพราะอะไร เพราะว่ารอยหมองคล้ำมันทำให้เราดูแก่ดูแก่นะคะ แล้วสังเกตสีผิวเด็กๆเนี่ยก็จะมีระเรื่อสีชมพูหน้าก็จะใสๆซอฟๆหน่อยแต่ถ้าแก่แล้วเนี่ยรอดไหม ไม่รอดอ่ะเรามาใช้ตัวนี้ของเลน่าซึ่งหลายคนบอกว่า MadamPam คะเห็น MadamPam เนี่ยโฆษณาอยู่เขายิง ad ซื้อซื้อ ad โฆษณาด้วยอุ้ยคือดีแม่แอนอลิชานะคะ ก็เอามาให้ใช้เราก็จะใช้อยู่เฮ้ยมันก็ดีจริงนะคะสำหรับใครที่หน้ามีปัญหาอ่ะดูสองข้างเนื้อใกล้เคียงกันนะคะสำหรับสองแบรนด์นี้อ่ะไปตามหาแล้วก็เปรียบเทียบราคากันดูแล้วกันว่า ราคาไหนถูกใจกระเทยและชะนีไทยมากกว่ากันนะคะอ่ะดูนี่ เห็นไหมสีเบอร์สองเหมือนกันนะคะอ่ะกดกดกดไปค่ะนี่คือการกดนะคะอย่าขยี้นะคะบางทีเนี่ยขยี้เสร็จปุ๊บเนี่ยโอ๊ยหนังไหลมารวมกันอยู่ที่หางตานะคะไม่รอดค่ะอ่ะกดไปค่ะการที่เราลงผิวให้เนียนให้กริบอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะดูดีมากเลยนะอ่ะดู เป็นไงคือสวยนะคะอ่ะอืม โอเคนะรอดไหมไม่รู้ค่ะไม่รู้รอดหรือตายค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือน MadamPam ตายไปแล้วนะคะเอาเป็นว่าตามนั้นแล้วกันค่ะ อ่าและหลังจากนั้นนะคะเราจะมาทำอะไรบางทีเนี่ย MadamPam คะถ้าหนูใช้แป้งแข็งเลยได้ไหมได้ค่ะเรื่องของมึงเลยค่ะแต่วันนี้เราจะมาใช้แป้งฝุ่นกันก่อนถามว่ามาใช้แป้งฝุ่นเพราะอะไรหลายคนก็มักจะมีปัญหาว่าถ้าเกิดว่าใช้แป้งที่หนาเกินงามเนี่ยหน้าก็จะเป็นคราบนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหน้าก็จะเหี่ยวนะคะอ่ะกดไปค่ะกดไปให้ทั่วใบหน้านะคะอย่าขยี้มากนะคะกดกดไปค่ะกดไปค่ะกดไปจนหน้าจะหายเหนียวค่ะจนหน้าจะไร้ยางอายค่ะถ้าไม่หยุดไร้ยางอายเนี่ยมึงอย่าหยุดทานะคะลูกอ่ะแตะไปค่ะทั่วใบหน้าเห็นไหมตอนนี้รอยแดงรอยดำรอยคล้ำเนี่ยมันหายไปแล้วนะคะอ่ะดูอ่ะ แล้วเด็กเนี่ยจะเอาเด็กสวยหรือเด็กขี้เหร่คะถ้าเด็กสวยเนี่ยก็เดี๋ยวเฉดดง shading ส่องใส่ไฮลงไฮไลท์ให้เรียบร้อยเนี่ยค่ะถ้าอยากเด็กเนี่ยไม่ควรจะ shading ใช่ไหมคะโถ ถามหน่อยสิเด็กที่ดั้งหักๆแล้วสวยเนี่ยสวยไหมมันก็น่ารักตามเรื่องตามราวแต่คนแก่พยายามเด็กแล้วหน้าแบนเป็นจานดาวเทียมอย่างนี้เนี่ย สวยปะไม่สวยนะคะดังนั้นก็ใช้วิจารณญาณกันนิดนึงค่ะเด็กแล้วสวยกับเด็กแล้วธรรมดาพื้นๆบ้านๆถามว่าจะเอาอะไรล่ะคะแกะมาข้างในเหี่ยวย้อยนมถึงหัวเข่าแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องแบบว่าหน้าสวยหน้าเป๊ะกันนิดหนึ่งนะคะอ่าและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาใช้ cushion นะคะอันนี้คือแป้งเดอเอมที่แพมเคยเอามารีวิวกันแล้วซึ่ง cushion ที่เราใช้เนี่ยมันก็จะมีหลายรูปแบบนะคะตัวนี้เนี่ยเราจะมาใช้เพื่อที่ว่าหน้าเราเนี่ยจะดูสวยดูเป๊ะขึ้นแต่พอดีว่าเจอ Skin Up Liquid Foundation ตัวนี้ของ Merrezca ในเซเว่น เนี่ยแล้วขาวใช่รอดไหมไม่รู้แต่ที่รู้ๆเราจะมาใช้โดยการบีบผสมกับเดออิมค่ะอ่ะอย่างนี้บีบไปหยดสองหยดมันจะได้ใช้ง่ายนะคะแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะมีความเงาเงาวาวๆด้วยอ่ะเมเรสกานะคะเราก็ใช้พับเนี่ยกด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 ไปนะคะอ่ะแล้วถามว่าเราจะใช้ทำอะไรอะคะ MadamPam ไฮไลท์ค่ะไฮไลท์ค่ะอ่ะกดไปค่ะแล้วรอยคล้ำใต้ดวงตาก็จะหายไปด้วย <laughs> กล้านะตรงไหนที่มีรอยหมองคล้ำนะคะกดๆเลยค่ะ trick นี้นะคะมันจะทำให้แบบว่าความชุ่มชื้นเนี่ยขึ้นอยู่กับใบหน้าถ้าหน้าเราชุ่มชื้นหน้าเราก็จะไม่เหี่ยวนะจ๊ะอะโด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  เห็นปะ อืมแล้วหน้าก็จะมีไฮไลท์ขึ้นมาค่ะอ่ะตรงไหนที่คล้ำมากดกดย้ำๆไปด้วยแล้วก็ที่สำคัญค่ะแป้งไม่ทำให้เป็นคราบด้วยนะคะกดกดไปค่ะห้ามขยี้นะคะถ้าขยี้มันก็จะชิบหายนะคะอ่ะดูเห็นปะไฮไลท์มาแล้วจ้ะอืมแล้วดูหน้าใสไหมใส เลยค่ะอ่ะดูอ่าอ่าแล้วใครบอกว่ามีปัญหานั่นนู่นนี่บอกพี่ไม่ชอบทาแป้งค่ะทาแป้งก็หน้าเหี่ยวนะคะก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะบางทีเนี่ยอาจจะสวยขึ้นหรือเลวลงก็ได้นะคะลองดูค่ะไม่ลองไม่รู้นะคะอ่าอย่างนี้ค่ะแล้ววิธีที่แบบว่าเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่ายังไม่พอใจเราสามารถใช้แป้งฝุ่นเนี่ยแตะทับไปแต่ที่สำคัญแตะทับยังไงคะเราจะมาใช้ทิชชู่เปียกค่ะกดซับหลังทาแป้งฝุ่นมันก็จะช่วยให้รูปลักษณ์ลักษณะเนี่ยก็ใกล้เคียงกันหน้าไม่เหี่ยวค่ะเพราะอะไรคะอายุสามสิบไปแล้วมันขาดความชุ่มชื้นแล้วถามว่า MadamPam คะทำไมต้องใส่คอนแทคเลนส์ตลอดเลยคะโอ้ยตาขุ่นเป็นหมาบ้าถามว่ารอดไหมอืมไม่รอดดังนั้นนะคะเราก็ไม่อยากตาขุ่นเป็นหมาบ้าเราก็จะใช้คอนแทคเลนส์เป็นตัวช่วยค่ะใช้แปรงหกชิ้นเก้าร้อยบาทค่ะ MadamPam คะที่ไหนขายคะกูเนี่ยราคาขายค่ะหกชิ้นเก้าร้อยบาทนะคะใครสนใจก็ inbox มานะคะใครไม่ซื้อก็อย่ารุงรังค่ะสงสาร MadamPam ตะกาปวดหัวกันเหลือเกิน MadamPam คะ ดีไหมคะ MadamPam คะตัวแทนจำหน่ายอยู่ไหนคะ MadamPam คะมีจัดส่งเก็บเงินปลายทางไหมคะไม่มีทั้งหมดแล้วนะคะที่ตอบมานะคะดังนั้นอยากได้ก็ซื้อที่นี่เท่านั้นนะคะก็เอามาขายจนกว่าจะหมดแล้วนะคะเหลือเต็มบ้านไปหมดเต็มเมืองไปหมดนะคะตอนมีก็ไม่ซื้อนะคะไอของที่ขายเนี่ยค่ะอ่ะเราจะเป็นเด็กที่สวยกันนะคะด้วยการใช้สี Camel ของ Bobbi Brown หรือเป็น shading ที่เป็นแป้งก็ได้นะคะอาจจะเป็นแป้งเบอร์สี่สิบสี่ของรันอ่ะเดี๋ยวดูก่อน ซึ่งเป็นแป้งสีเข้มอะไรประมาณนั้นนะคะก็ไปตามหากันดูก็เราอาจจะใช้แป้งสีเข้มก็ได้นะคะ อ้าวชิบหายไม่รู้อยู่ไหนช่างแม่งแล้วกันอ่ะ เรามาใช้ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะปัดไปค่ะอ่าเพื่อเพิ่มเป็น shading ค่ะถามว่าทำไมเราถึงใช้สีนี้สีนี้เนี่ยมันจะเป็นโทนน้ำตาลเหลืองๆซึ่งแบบว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้เคียงกับสีผิวนะคะบางทีเนี่ยเป็นเด็กที่สวยเป็นเด็กที่น่าเกลียดเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะคะอยากจะเป็นเด็กประมาณไหนก็เลือกเอาดูแล้วกันนะคะถามว่าอีพวกสวยๆเนี่ยจมูกมันโด่งไหมโด่งถามว่าดั้งหักสวยไหมก็สวยแต่ถามว่าอยากจะเป็นแบบไหนก็เลือกเอาแบบนั้นนะคะMadamPam คะ shading เนี่ยมันต้อง dewy ไม่ใช่เหรอคะต้องแบบว่า skin clean clean เอ่อถ้ามึงมีทุนความสวยอยู่เยอะมีแกนจมูกอยู่แล้วหน้าเล็กเท่าฝ่ามืออย่างเงี้ยยังไงมึงก็สวยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าหน้าไม่สวยมึงกูเนี่ยนะคะเป็นทุนเดิมเนี่ยก็แต้มแต้มไปเลยค่ะอย่าให้หน้าบานเป็นดานเฉียงวัดหรืออย่าให้หน้าบานเป็นจานดาวเทียมแล้วก็อย่าให้หน้าเงาเป็นจานสังกะสีบนหลังคาบ้านนะคะอ่ะดูสังกะสียี่ห้ออะไรคะ MadamPam อ๋อตาห้าห่วงค่ะ อ่าหรือว่าจะให้หน้าแบนเป็นช้างดาวเหมือนกับโดนเหยียบอยู่ตลอดเวลาเหมือนรองเท้าแตะช้างดาวนะคะอ่ะแตะไปค่ะอ่ะดูอ่ะใช้สีประมาณนี้นะคะเราก็จะดูเด็กลงนะคะอ่ะถามว่าทุกทีที่MadamPam มาใช้สีเข้มต้องขาหนีบอะค่ะอันนี้ก็คือแบบว่าอ่อนกว่าขาหนีบหนึ่งเบอร์นะคะโอเคไหมอ่าสีที่อ่อนกว่าขาหนีบหนึ่งเบอร์อืม เป็นไงหน้าเล็กยังเล็กแล้วนะคะอ่าและหลังจากนั้นนะคะเลือกลิปสติกหรือสีปัดแก้มหรืออะไรก็ได้ที่เป็นแบบว่าสีออกโทนชมพูชมพูโคตรพ่อโคตรแม่สีชมพูแบบว่าหมาเหลียวหลังชมพูแบบว่าเฮ้ยแต่งอย่างไรให้แบบว่าสวยจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ของแม็กก็ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทอันนี้ของบานิลานะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้วว่าซื้อมาก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย นะคะหรืออันนี้ค่ะห้าสิบเก้าบาทนะคะของสมุตโตซึ่งเราสามารถใช้อันไหนก็ได้ค่ะเลือกเอาแบบที่ชอบที่ชอบเอาที่สบายใจเลยค่ะสีเบอร์สามชมพูเวเวตเลยค่ะอ่ะลองดูชมพูเวเวตนี่มันก็เป็นสีส้มๆนิดนึงอ่ะจะเป็นประมาณนี้นะคะอ่ะถามว่าทำไมถึงใช้อันนี้อ๋อพอดีเปิดมาพอดีอยู่ใกล้มือนะคะอ่ะใช้ไปค่ะใช้นิ้วตบๆค่ะชมพูอะไรเนี่ยเป็นชมพูส้มๆนะคะอ่ะซึ่งมันถามว่าเป็นชมพูแบบที่ต้องการไหมไม่ใช่ค่ะอ่ะดูอ่ะแต่ถามว่าใช้ให้มีสีสันได้อยู่นะคะอ่ะดูแล้วพอหลังจากนั้นเรามาใช้ตัวนี้กันดีกว่าซึ่งสีชมพูประมาณอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่สียอดนิยมแต่จริงๆแล้วมันเป็นสีชมพูที่สวยมากเออ confirm เลยนะจ๊ะอ่ะดูอ่ะตบไปเลยค่ะถ้าตบแรงกว่านี้เนี่ยหน้ามันก็จะแดงๆนิดนึงค่ะเพราะอะไรคะเลือดออก เห็นไหมมันก็จะดูแบบว่าเฮ้ยดูหน้าใสๆดูแบบว่าโอ้ยชมพูยั่วเยอ่าเห็นปะดูเป็นสาวใสๆค่ะ soft ๆมากเลยแม่ขากลืนกับผิวหายไปหมดแล้วค่ะงั้นเปลี่ยนใหม่ค่ะเรามาใช้ตัวของ แม็ก ละกันอ่ะของ แม็ก เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าโทนสีแบบว่าชมพูชมพูหวานๆเลยนะคะชมพูน้ำนมไอ้ อ่ะนะคะอ่ะปัดไปค่ะถามว่าทำไมเราถึงใช้รุ่นนี้รุ่นนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้แบบว่ากลมกลืนเพราะว่ามันเป็นเนื้อครีมครีมนะคะเราก็จะใช้ตัวนี้อ่ะปัดเป็นสีๆเลยอ่ะสรุปอ่ะอันนี้ง่ายสุดอ่ะอ่ะเห็นไหม ชมพูแล้วจ้าอ่ะชมพูพอไหมอ่ะชมพูโคตรพ่อโคตรแม่มาแล้วค่ะชมพูหมาเลียวหลังค่ะซื้อจากไหนคะ MadamPam เรื่องของมึงค่ะมึงจะไปซื้อที่ไหนก็เรื่องของมึง <laughs> ตามนั้นเลยค่ะไป search เข้าไปดูในของแม็กก็ได้หรือว่าไปของตามเว็บไซต์ต่างๆว่าที่ไหนขายกันไปตามหากันเอาเองแล้วกันนะคะกูไม่ใช่ Google ค่ะไม่รู้ค่ะ <laughs> เพราะตอนนี้ห้างปิดหมดค่ะไปซื้อมาจากในห้างนะคะอ่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาใช้ลิปซองไอ้สีชมพูเวลเวทเนี่ยแหละค่ะสีส้มๆเนี่ยอาทาไปที่เปลือกตานะคะเพราะว่าอะไรคะเราจะต้องทาอย่างไรก็ได้ให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตาเราเนียนเนียนนุ่มชุ่มชื้นไม่ได้แบบว่าเฮ้ยขุ่นเป็นหมาบ้านะคะหมาเดือนสิบหรือว่าหมากำลังแบบว่าติดสัตว์อะไรอย่างนี้นะคะบางทีนี่แบบว่าโอ้ยตาขุ่นหนักมากนะคะคุณขาบางคนนี่ก็ทาแบบว่าโอ้ยวุ้งวิงวุ้งวิงเววาวซะแต่ถามว่ารอดไหมอืมไม่รอดนะคะบางทีแบบว่าเอาเด็กๆอะค่ะใสๆอะค่ะพี่ไม่ชอบเยอะอะค่ะที่แต่งมานี่หืมดูไม่ได้เลยนะคะพี่ชอบแบบสไตล์อย่างเงี้ยงั้นพี่ไม่ต้องมาจ้างหนูแต่งก็ได้นะคะอ่ะเราก็ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงเรื่องความสวยความเด็กนะคะแต่อย่างไรให้ดูเด็กโดอ่ะเราก็จะแบบว่าเห็นว่าเด็กๆเนี่ยใต้ตามจะไม่หมองคล้ำนะเว้ยเฮ้ยมีไหมที่ว่าเด็กตาโบเนี่ยนอกจากเด็กผีนะคะอ่ะโดทาไปอย่างนี้แล้วพอหลังจากนั้นค่ะใช้อายแชโดว์ค่ะอายแชโดว์เหรอคะไม่มีค่ะอ่ะวันนี้เรามาใช้ไอตัวนี้เนี่ยมาทาตากันดีกว่าซึ่งเป็นสีแบบว่าชมพูชมพู ชมพูแบบว่าชิบหายนะคะอาทาไปเลยค่ะอ่ะซึ่งพู่กันของเราจะติดสีน้ำตาลอยู่แล้วนะคะมันก็จะแบบว่าได้มีสีน้ำตาลผสมไปด้วยเจือสีไปนะคะอ่ะตาสวยสุขภาพดีปลุกความเป็นหรีในตัวคุณนะคะอ่ะทาไปค่ะสีชมพูชมพู อ่ะทาไปค่ะเห็นปะเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยจะทาตาอย่างไรให้ตาโตๆคะทาให้ล้ำออกมาจากตาจริงด้วยค่ะอ่ะเดี๋ยวเห็นปะเออก็ดูแบบว่าสวยสุขภาพดีแล้วเรามีของใหม่มาเล่นนิดนึงก็คือว่าเป็นสีอายแชโดว์ของมิเล่นะคะอ่านี่ตัวนี้นะคะขอบคุณทางมิเล่ที่ส่งมาให้ด้วยนะคะอ่ะ โถยพอไม่หมดเคอร์ฟิวแล้วก็มากันจ้างโอเคเรามาใช้สีส้มละกันนะคะสีเบอร์เท่าไหร่วะเนี่ยซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นสี ruby เอ้ยสีเบอร์ศูนย์ห้านะคะอ่ะเรามาลองใช้ตัวนี้กันแกะก่อนอ่ะเปิดออกมาจะเป็นอย่างนี้ลอกออกมาอันนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะเราก็ไม่แน่ใจนะคะอันนี้เขาส่งมาให้นะคะอ่ะก็ใช้ใช้ไปค่ะเพราะตอนนี้เนี่ยใช้ยันลูกบวชก็ไม่หมดนะคะอ่ะเรามา tester สีอันนี้อุ้ยเนื้อครีมเลิศอยู่อ่ะโอ้ ฉ่ำจ้าวาวด้วยนะจ๊ะเป็นประกายสีทองทองค่ะส้มๆแล้วก็มีสีทองข้างในเราทาไปตรงกลางตาค่ะเพื่อความแบบว่าเฮ้ยวุ้งวิงวุ้งวิงของลูกตานิดนึงเออสวยโย นะคะใช้เนื้อ matte ก่อนแล้วค่อยใช้เนื้อเงาเงานะคะถ้าเกิดว่าไม่สวยเป็นทุนเดิมนะคะอ่าถ้าเกิดว่าหน้าตามึงไม่เหมือนเบลล่าลานีนมึงอย่าเลยค่ะอ่าแต้มไปนะคะใช้ประมาณใช้สีแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าใครหน้าMadamPam เนี่ยก็ใช้สี matte ลงก่อนแต่ถ้าเกิดว่าใครสวยเบลล่าลานีมึงทาสีนี้สีเดียวคือสวยค่ะจบไหมไม่ต้องถามนะคะอ่าดูเห็นปะสวยปะสวยสีนี้สวยนะคะแนะนำเบอร์ศูนย์ห้านะคะอ่ะดู แค่นี้แหละสวยแล้วทาตาแค่นี้พอ อ่ะและหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้อายไลเนอร์นะคะอันนี้ของ G-Cell นะคะที่เรามารีวิวกันมาก่อนแล้วนะคะอ่ะเราเขียนหนึ่งเส้นค่ะหนาๆนิดนึงเพราะว่าตาเราจะได้ดูแบ๊วๆนะคะอ่ะเขียนเส้นตาให้แบบว่าดูมีเส้นตานิดนึงเพราะบางคนเนี่ยบางทีเนี่ยเฮ้ยตาไม่สวยนะคะตาไม่แบ๊วเหมือน MadamPam เนี่ยก็จะเป็นคนที่ตาเล็กๆนี่หน่อยนะคะเราก็จะเขียนแบบว่าให้เส้นแบบคมชัดนิดนึงแล้วพอหลังจากนั้นค่ะเขียนหางออกมาเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะไม่ต้องยาวมากนะคะเดี๋ยวก็คิดว่าแบบว่าเฮ้ยช่างจิกนะคะรับบทนางจิกค่ะ <laughs> อ่ะแล้วก็แต้มมาที่หางตานิดนึงเพื่อดูแบ๊วๆนะคะให้แบบว่าหนาๆนิดนึงเราจะได้ดูแบบว่าเฮ้ยตากลมตากลมมันจะได้ดูเด็กนะคะดูเป็นกะหรี่เด็กค่ะเรียกตังค์ได้อีกเยอะนะคะและใครหลายคนบอกว่าแม่ช่วงนี้เนี่ยขายไม่ได้เลยค่ะขายอะไรลูกฮะฮะ <laughs> ขายไม่ได้เลยลูกอ๋อตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงพักหอยนะคะลูกอ่ะเขียนไปค่ะเห็นไหมเลิศตาแบ๊วไว้แบ๊วถามว่าสวยไหมอืมไม่มีคิ้ว <laughs> อ่ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้มาสคาร่านะคะปัดไปค่ะดัดขนตาให้งอนที่สุดนะคะงอนยิ่งกว่านี้ก็แบบว่าตอนเหมือนกับงอนผัวค่ะอ่ะแต้มไปค่ะแล้วก็ขยี้โคนนะคะแล้วตวัดขึ้นค่ะอ่าขยี้โคนตวัดขึ้นค่ะเราจะได้ขนตาที่สวยเรียงเส้นและหนาเวอร์นะคะขยี้โคนค่ะแล้วปัดค่ะหนึ่ง สอง สามปัดขึ้นค่ะหนึ่ง สอง สามปัดขึ้นค่ะหนึ่ง สอง สามปัดขึ้นค่ะอ่าอย่างนี้นะคะก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ห่างจากการไปตอบคอมเมนต์แล้วก็ปักหมุดไว้บนสุดของเออหลายๆท่านที่แบบว่ามานั่นด่าอยู่นะคะว่าแต่งหน้าหนามันโบกปูนเลยเอาปืนยิงยังไม่เข้าเลยนะคะโอ้น้องคะน้องเม้นขนาดนี้เนี่ยเหมือนน้องสวยมากเลยนะคะโอ้เบ้าดีมากเลยค่ะถ้ามึงสวยจริงอะป่านนี้มึงเป็นดารามเป็นเน็ตไอดอลไปแล้วนะคะดังนั้นค่ะอย่าเหยียดคนอื่นค่ะอย่ารับบทนางอิจฉาบ่อยนะคะเราไม่อยากจะให้มาอิจฉาซึ่งกันและกันนะคะถึงพี่ไม่สวยแต่พี่มีผัวค่ะ <laughs> ไม่สวยอะค่ะแต่บังเอิญมีผัวนะคะมีผัวคืออะไรคะคือสวยค่ะ <laughs> และตอนนี้มีลูกด้วยค่ะดูสิคะลูกน่ารักไหมคะตัวดำรักแม่ไหม เงียบ ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก <laughs> อ่ะตัวดำนั่งอ่ะเราก็จะบอกว่าบางทีเนี่ยรับบทนางเหยียดกันเก่งนะคะแต่ถามว่าน้องสวยไหมก็ไม่สวยถามทำประโยชน์ได้ไหมไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไรเลย <laughs> น่าสงสาร โอ้ยนะคะบางทีเนี่ยเหยียดเก่งไม่เห็นสวยเลยโป๊ะมากเลยโป๊ะแต่ชีวิตพี่อะดีกว่าน้องนะคะพี่ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่แล้วแล้วน้องล่ะคะตอบแทนบุญคุณเขาหรือยังนะคะลูกอ่ะอ่ะปัดไปอย่างนี้นะคะปัดขนตาล่างด้วยเพื่อความเบลนะคะและที่สำคัญค่ะติดขนตาค่ะขนตาปลอมค่ะมันจะช่วยทำให้แบบว่าหนังตาเหี่ยวๆย้อยๆของเราเนี่ยมีปัญหาเนี่ยที่หยดจดย้อยๆเออมันมากันจริงๆเลยบิดอีกสิบิดเลยบิดเลยอ้าวดีดีมันไปแล้วโอเคค่ะแล้วก็แปะขนตาไปค่ะให้ฉ่ำๆนิดนึงนะคะตาเราจะได้ดูแบ๊วขึ้นนะคะบางทีเนี่ยหนังตาเนี่ยย้อยหมดแล้วนะคะไม่ถึงหมอนะคะเราก็ต้องแบบว่าเฮ้ยใช้ขนตรงขนตาช่วยไปก่อนนิดนึงอ่าใช้แบบเป็นจีบๆนิดนึงแล้วก็ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงนิดนึงนะคะเราจะได้ดูแบบว่าเฮ้ยตาหวานตาใสดูเด็กนะคะเด็กไม่มีคิ้วก็ก็เด็กเพิ่งลาบวชไงคะพี่เออนะคะอืมอ่าและหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้ดินสอเขียนคิ้วทรงให้เด็กนิดนึงนะคะวันนี้เรามาใช้ของ บี เอส ซี ที่เราซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทหรือหนึ่งร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ว่าซื้อในเซเว่นวันก่อนเนี่ยมารีวิวไว้แล้วนะคะ MadamPam ไม่ค่อยได้กินปลาเหรอคะสมองไม่ค่อยดีเลยค่ะรีวิวยี่สิบ สามสิบชิ้นห้าสิบ หกสิบชิ้นที่คุณต้องจำราคาได้หมดเลยเหรอตายเนี่ยต้อง list ไว้ข้างตู้เย็นแล้วมึงเนี่ย <laughs> นะคะอ่ะเด็กจะไม่เขียนคิ้วแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเราจะให้เขียนคิ้วอวบๆหน่อยนะคะจะได้ดูแบบว่าดูเด็กๆนะคะอ่ะแต้มไปค่ะลากตรงๆไปเลยค่ะเราบอกไว้เลยนะคะเขียนคิ้วทรงไหนสวยค่ะ MadamPam ถ้าอยากเด็กเขียนคิ้วทรงไม้หน้าสามค่ะอ่ะแต้มไปค่ะอ่ะแต้มไปตรงๆอย่างนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นเพิ่มความหนาเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะอ่านะคะให้ดูแบบว่าคนมีขนคิ้วนิดนึงบางทีในแก่ขนร่วงหมดแล้วค่ะไม่ได้ร่วงแต่คิ้วนะคะ MadamPam ฮีก็ร่วงหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับเผาไร่อ้อยเลยค่ะเตียนหมดแล้วค่ะเหลือแต่รอยดำๆ <laughs> นะคะซึ่งหลายคนก็อาจจะเป็นเหมือน MadamPam นะคะอายุมากขึ้นมันก็เริ่มร่วงมากขึ้นนะคะอ่าเมื่อก่อนเนี่ยถามว่ามีคิ้วไหมคะ MadamPam มีค่ะแต่ไม่ชอบค่ะคิ้วมันไม่สวยนะคะอ่าดูเห็นไหมตรงนี้นะคะอืมอ่าและหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้บราววิทบาวอิดบาวอะไรก็ไม่รู้นะคะของน้องฉัดอ่าเรามาใช้สีน้ำตาลเนี่ยปัดไปที่หัวคิ้วค่ะแล้วก็ขยี้นิดนึงให้หัวคิ้วหนาๆนะคะบางทีเนี่ยเขียนหัวคิ้วที่ทิ่มจนเกินไปเนี่ยถามว่าสวยไหมอืมก็ไม่ได้สวยมากนะคะแล้วมันจะดูแบบว่าร้ายมากเลยนะคะเพราะหัวคิ้วเนี่ยกดลงไปเยอะจนเกินงามนะคะอ่าเราใช้สีน้ำตาลค่ะปัดไปที่หัวคิ้วค่ะเพื่อให้ดู soft นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะใช้มัสคาร่าสีดำเนี่ยปัดขนคิ้วเพื่อให้ดูขนคิ้วอุ้ยปุ้ยเหมือนฮมอยนะคะอ่าแต้มไปค่ะสีอ่อนปัดที่หัวคิ้วนะคะสีเข้มปัดที่หางคิ้วค่ะเมื่อก่อน MadamPam ใช้อะไรรู้ไหมคะก่อนนอนค่ะ อยากคิ้วดำใช่ไหมคะเอากีวีค่ะทาคิ้วค่ะเหมือนเอารองเท้ามาวางอยู่ข้างหัวเลยค่ะเพราะว่าอะไรคะได้กลิ่นตลอดเลยค่ะถามว่ามันใช้ได้จริงเหรอคะโอ้ใช้ได้จริงๆเพราะอะไรคะคุณครูบอกว่าไม่เหียเขียนไม่ให้เขียนคิ้วค่ะอีแขกค่ะเพื่อนสาวค่ะอีแจ๊สสองคนค่ะบอกกูมาบอกมาทำไหมทำสิคะวัยอยากรู้วัยอยากลองค่ะลองทำดูก็ได้นะคะคิ้วเข้มขึ้นจริงๆค่ะเพราะอะไรคะสีดำไปตันอยู่ในรูขุมขนโอเคนะคะรู้เรื่องจบข่าวค่ะMadamPam คะและแต่งหน้าอย่างไรให้ได้ผู้ชายนะช่วงช่วงนี้คะเราจะบอกไว้เลยค่ะก่อนอื่นค่ะเราต้อง blend หัวคิ้วนะคะอย่าให้คิ้วทื่อเหมือนสากกระเบือค่ะเพราะผู้ชายจะเข้าใจว่าคิ้วหนูเนี่ยมาจากอาจารย์หนูแล้วมันจะแทงไม่เข้านะคะซึ่งอะไรคะคิ้วควายธนูค่ะคิ้วห้าแถวค่ะอ่ะเอาเป็นว่าตามนั้นแล้วกันนะคะเอาเราปัดค่ะให้แบบว่าขนคิ้วตั้งขึ้นมานิดนึงอ่ะอ่ะปัดไปอย่างนี้นะคะให้มีดูมีเส้นขนค่ะดูแบบว่าคิ้วอุยเป็นปุยค่ะ <laughs> แต้ไปค่ะแต้ไปนะคะหลายคนก็บอกว่ามีทริคอะไรที่ทำให้แบบว่าขนคิ้วเยอะขึ้นหรือเปล่าครับเอ่อสรุปน้องผู้ชายถามนะคะหรือว่าน้องเก้งถามเราก็ไม่แน่ใจแต่ถามว่ามันช่วยได้ไหมมันก็ช่วยได้ค่ะและบางคนก็บอกว่าเนี่ยผมมาเป็นรุกเอ้ยผมเป็นรับแต่รุกไม่เอาเพราะอะไรก็อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเพราะอะไรวันนั้นเนี่ยนั่งฟังช่วงนี้ฟังแอนนาทุกวันค่ะแอนนาทีวีพูนะคะเป็นเอ้ยแอนนาเซเลบริตี้ค่ะเดี๋ยวกูโดนตบอีกอ่ะเป็นแอนนาเซเลบริตี้แล้วนะคะเราก็แวะไปฟังกันดูนะคะปัญหาของกระเทยเนี่ยสวัสดีค่ะหนูชื่อชอลลี่ค่ะโอ้ยเสียงมันจะขาดใจคือสนุกมากนะคะลองเข้าไปดูดูเองแล้วกันว่าความฮามันมาจากไหนนะคะติดตามกันในช่องแอนนาเซเลบริตี้นะคะ ขำมากขำหนักมากขำเยี่ยวเล็ดขำเยี่ยวราดขำชิบหายค่ะอ่ะและความเด็กของเรานะคะเราจะไม่เขียนขอบปากเป็นอันขาดค่ะเรามาใช้ตินนะคะทายค่ะอ่ะ อืมให้แดงๆอยู่ข้างในนะคะอืมแล้วก็เม้มค่ะแต่ถามว่าร้อนในอย่างเดียวพอไหมร้อนยันเหงือกค่ะเวลาใช้อันนี้นะคะของยูสตาร์ค่ะ เม้มทีนึงปากแดงดักดาวฟันแดงเถือกเลยค่ะคุณขาอ่ะดูเออ <laughs> นะคะเราก็มาใช้ตัวนี้ก่อนตีนนะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะใช้สีเววิตนะคะอ่ะทายค่ะเลยอีดอกจะสวยและจะพังนะคะสีเป็นสีชมพูนุดโนตนะคะแต่เรามีความเก๋อีกอย่างหนึ่งเราใช้อายแชโดว์นะคะทาทับไปเออสวยโย ผมเป็นรับแท้ครับแต่เขาไม่เอาไม่รู้ทำไม <laughs> แอนนาเล่าให้ฟังว่าน้องคะถ้าเกิดว่าหนูทารองพื้นเนี่ยหนูจะไม่เกิดอารมณ์นะคะผู้ชายจะไม่เกิดอารมณ์ค่ะผู้ชายจะเทค่ะดังนั้นน้องคะอย่าทารองพื้นค่ะอุ้ยตายแล้วจุกนะคะน้องผู้ชายคนไหนที่ทารองพื้นอยู่เนี่ยพักก่อนนะคะลูกอ่ะดูนะคะอันนี้นะคะคืออายเชดเอ้ยปัดแก้มปัดแก้มปัดแก้มอ่ะทาขออากด้วยนะคะเราจะได้แบบว่าเฮ้ยสีติดนานขึ้นแล้วก็ได้สีชมพูนะคะอ่ะเดี๋ยว อ่านะคะอ่าเด้ออ่าอย่างนี้นะคะก็เอาเป็นว่า <laughs> เขาเรียกให้ยังไงอะถ้าเหนือทารองพื้นเนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็จะคิดว่าเออผู้หญิงกับผู้หญิงเป็นเลสเบี้ยนมันผิดผีอะไรอย่างนี้นะคะก็เอาเป็นว่าน้องเกย์ส่วนใหญ่ก็พยายามอย่าทารองพื้นแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าน้องสวยเนี่ยยังไงผู้ชายก็เอานะคะ <laughs> แม่แนะนำได้แค่นี้จริงๆค่ะอ่าแต้มไปอย่างนี้นะคะ อ่ะสวยแล้วอืมอ่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะใครอยากซื้อซื้อเลยค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทค่ะและที่สำคัญค่ะเราจะบอกว่าเราไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะคะที่เห็นส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าบอกว่ามาจาก MadamPam เนี่ยของปลอมล้วนๆเลยค่ะของแท้ต้องซื้อกับ MadamPam เท่านั้นนะคะเพราะอะไรคะอ๋อมีคนแอบอ้างเหรอคะอันนั้นไม่เกี่ยวค่ะช่างแม่งมันค่ะปล่อยกันไปเพราะว่าเราสนับสนุนให้คนทำมาหากินนะคะแต้มหัวล้านค่ะอ่ะแต้มไปค่ะหนึ่งชิ้นค่ะสามร้อยบาทค่ะถ้าถูกกว่านี้ก็น่าจะเป็นของปลอมนะคะอ่ะแต้มไปค่ะแต้มไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองนะคะระหว่างรอให้ผมงอกผมยาวนะคะอ่ะเราจะบอกว่าหลายคนชอบมาถามว่าแบรนด์นี้กับแบรนด์นั้นไหนดีกว่าคะแบรนด์นี้กับแบรนด์นู้นไหนดีกว่าคะ ถามกูยังกับกูขายครบหมดทุกแบรนด์หอยหลอดอีช้าง <laughs> นะคะกรุณาค่ะอย่าเปรียบเทียบนะคะลองใช้เองแล้วถ้าชอบก็ชอบนะคะถ้าไม่ชอบก็หยุดค่ะพักก่อนค่ะเอาเป็นว่าตามนั้นแล้วกันนะคะแล้วแบรนด์นี้กับแบรนด์นั้นไหนดีกว่าคะสรุปไม่จบใช่ไหม <laughs> แต้มไปค่ะตรงไหนหัวล้านนะคะแต้มได้ถึงกลางหัวเลยค่ะอาจจะตรงนี้ก็ได้นะคะและแต่ค่ะเอาที่สบายใจค่ะหยุดลำไยกันนะคะแล้วมาซื้อเลยค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทค่าจัดส่งทั่วประเทศห้าสิบบาทค่ะถูกชิบหายนะคะ เอาละค่ะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับความสวยความเด็กพยายามเด็กกันต่อไปนะคะถ้าเกิดหน้าไม่สวยจริงก็แต่งให้เยอะแต่ดูไม่เยอะอย่างไรก็ดูคลิปนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพราะอะไรคะ MadamPam สวยได้คุณก็ต้องสวยได้ MadamPam เด็กได้คุณก็ต้องเด็กได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย แบ๊วแบ๊ว